พามาดูต่อนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ FDIC นะครับที่ไปอุ้มเอาไอ้ Silicon Valley Bank แล้วก็แล้วก็ Signature Bank เนี่ยใช้เงินไปมหาศาลนะฮะใช้เงินไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยยังไงดีนะขออนุญาตไม่เปิดให้ฟังนะ แต่ว่าจะพากย์ให้ฟังเฉยๆ เขาเลยทำไงครับ เขาเลยต้องไปหาเงินมาเพิ่มถูกปะ FDIC เนี่ยมีหน้าที่ประกันเงินฝากนะครับ ทีนี้ FDIC มีรายได้จากอะไรครับ รายได้จากค่า fee นั่นเองที่เก็บจากธนาคาร หรือค่าธรรมเนียมที่เก็บจากธนาคาร แต่ในเมื่อต้องถลุงเงินไปเยอะเลยนะ เพื่อไปซื้อเนี่ย Silicon Valley Bank กับเนี่ยไอเนี่ยกับ Signature Bank นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยล่าสุดฮะมีแผนครับ เก็บเงินเพิ่มครับนี่ครับ Big Bank Face Billions นะฮะ in extra นะครับก็เรียกว่าเก็บเก็บจากไอ้ Big Bank เนี่ยแหละนะฮะ Big Bank เก็บเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะก็มีการประมาณการนะครับว่าในช่วงที่ไปอุ้มไอ้สองแบงค์เนี่ย Silicon Valley Bank แล้วก็ไอ้ Signature Bank เนี่ยไอ้ Account หนึ่ง สองแสนห้าเนี่ยใช้เงินไปทั้งหมดประมาณ สิบห้า billion สิบห้าจุดแปด billion นะครับทีนี้กรรมมันก็มาตกที่ <laughs> เจ้ากรรมนะใครบ้างที่จะต้องโดนบ้างนะครับก็เรียกเก็บจากธนาคารนะครับแต่ทีนี้ธนาคารทั่วประเทศเนี่ย สี่พัน กว่าแห่งเนี่ยมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากันหมด ถ้าเก็บเท่ากันหมดนี่สบายเลยนะไอ้พวกแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยก็มีปัญญาจ่ายแบงก์เล็กๆนี่ล่อแร่แล้วแล้วไปเก็บเขาเพิ่มก็ไม่น่า work นะครับก็เลยตั้งกฎใหม่นะครับบอกว่านี่แบงก์ที่มีมูลค่า asset นะถือเกิน ห้าสิบ billion ห้าหมื่น ล้านโอ้โหเยอะนะ ห้าหมื่น ล้านจ๋านะฮะ สี่พัน กว่าแบงก์คนที่ถือเกิน ห้าหมื่น ล้านเนี่ยแบงก์แบงก์ที่มี asset นะเกิน ห้าหมื่น ล้านเขาไปสำรวจมาแล้วนะ สี่พัน กว่าแบงก์มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม แบงก์นี่ข้างล่างนี่ หนึ่งร้อยสิบสาม ร้อยกว่าแบงก์เนี่ยคุณโดนแน่นอนนะคุณจะต้องจ่ายนะหวยมามาออกที่ไอ้หนึ่งร้อยสิบสามแบงก์เนี่ยไม่น่าเลยนะปิดงบบัญชี สองพันยี่สิบสอง เขาดูเขาตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วยนะเขาดูที่งบงบปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง ใครที่ปิดแล้ว asset เกิน ห้าหมื่น ล้านซวยฮะหารก้อนนี้ฮะ <laughs> หารก้อนนี้ก็มีคนไปคำนวณนะว่าตกลงแบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยเอ่อโดนไหมนะก็ต้องตอบว่าหนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสามเนี่ยคิดเป็นประมาณแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะของแบงก์ทั้งหมด สี่พัน กว่าแบงก์เพราะฉะนั้นแบงก์ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่โดนนะไม่ต้องจ่ายนี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องจ่ายนะครับแต่ว่าจ่ายแค่ไอ้ไอ้ไอ้ร้อยกว่าแบงก์เนี่ยโดนนะครับก็เอามาหารกันนะฮะโดยที่อ่ะมีผ่อนด้วยนะมีผ่อนด้วยนะมีมาตรการผ่อนให้ก็มีมีวิธีคิดนิดนึงก็คือเอามาหักลบกันหักลบไปห้า billion ก่อนแล้วก็เอ่อเราค่อยๆเอามาหารนะนะคูณด้วย สิบสองจุดห้า basis point อ่ะเรื่อง math เราไม่พูดถึงแล้วกันเอาเป็นว่าต้องจ่ายนะครับแต่กลัวไม่มีตังจ่ายเนี่ยหารคูณด้วย สิบสองจุดห้า basis point ก็เลยเอามาผ่อนเป็น eight period อ่ามีผ่อนแปดงวดด้วยนะ บอกแล้วนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไปเรียกเก็บจากแบงก์อยู่ดี เพราะฉะนั้นแบงก์ใหญ่ๆเนี่ย ถึงกลัวไง ต้องแบงก์เล็กๆเนี่ยถ้าจะล้มเนี่ยต้องรีบไปอุ้มนะ อุ้มไว้ก่อนถ้าเพราะว่าถ้าล้มแบบนี้แล้ว FDIC ต้องจ่ายสุดท้ายหวยก็มาออกที่พวกเราอยู่ดี พวกเราก็ต้องไปจ่ายผ่านไอ้ไอ้ตัวค่า fee แบบนี้อยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วกันนะสำหรับ ไอเดียของ FDIC ที่จะเก็บเงินจากแบงก์นะ ก็ไม่มีทางเลือกต้องทำแบบนี้ไม่งั้นเขาก็ไม่มีตังค์นะ ก็หารกันดื้อๆแบบนี้เลย ใครรวยก็คือจ่ายว่างั้นเถอะนะ ใครมีไม่ถึงก็ไม่ต้องจ่าย <laughs> แบบนี้นโยบายไม่มีทางล้ม <laughs> ใช่ แบงก์ใหญ่ก็ต้องรับต่อไปนะครับ เห็นไหมว่าความความแบบ โปร่ง ความกลวงข้างในของระบบเนี่ยมันค่อนข้างเปราะบางนะ ข้างนอกดูแข็งแกร่ง แต่จริงๆระบบการเงินทุกวันนี้ที่มันเป็นเนี่ยข้างในมันเปราะบางมากเลยนะ เพราะมันคือหนี้ทบหนี้ทบหนี้ทบหนี้มัน บางคนก็ถึงขั้นเปรียบเทียบกับมันก็คือ Ponzi scheme หรือมันคือแชร์ลูกโซ่ขนาดใหญ่มหึมา วันหนึ่งถ้าข้างในมันแตกขึ้นมาเนี่ยมันก็ยุ่งเหมือนกันนะ สุดท้ายเนี่ยไอ้เงินที่มาซื้อเงินอะไรกะ เอาเงินแบงก์ใหญ่มาซื้อเงินมาจากไหน บางทีมันก็เป็นเงินที่มันมิ้นมา หรือเงินที่มันปริ้นมา แล้วมันก็ยังไม่ได้มีอะไรจริงๆจังๆ productivity มันก็ไม่ถึง เราก็รู้อะไรหลายๆเรื่องอยู่ใช่ไหม เอ่อไป bail out เข้ามานะ bail out เข้ามาถามว่า เจ พี เนี่ยอ่ะไป เจ พี ไป bail out First Republic มาคำถามคือ มันมีไหมมีมีมีตังเยอะเท่านั้นจริงๆไหมก็ถ้าทุกคนจะไปถอน เจ พี หมด เจ พี ก็ไม่มีเหมือนกันนะ นึกออกป่ะคือทุกๆแบงก์อ่ะก็ไม่ได้มีตังครบตามที่ สัญญาลูกค้าไว้อ่าแต่ในสมุดบัญชีที่เขียนไว้อ่ะมันไม่ได้มี เออเพราะว่าเงินมันถูกเอาไปให้คนอื่นยืมแล้วมันก็ไป ไปอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนางอ่ะเป็นน่ะท่าพิสดารอ่ะมันก็เลย ถ้านับเงินจริงๆมันมีไม่มันมีไม่พอที่เขียนไว้ตามหน้าบัญชีว่าลูกค้ามีเท่านี้นะ คือพอมันไม่มีแบบนั้นเนี่ยมันก็พูดง่ายแถวบ้านเรียกไม่ได้เพกหนึ่งต่อหนึ่งมันไม่ได้หนึ่งต่อหนึ่ง พอมันไม่หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยคิดว่ามันออร์แกนิกไหมล่ะมันก็มันก็ไม่ดีอ่ะคุณสุดท้ายแบงก์ใหญ่ก็เอามาจ่ายเอามาจ่ายเสร็จแล้วมันก็เงินใครมันก็เงินลูกค้าที่เอามาฝากทั้งนั้นแหละ <laughs> เอามาจ่ายไว้ก่อนแค่อาศัยว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาถอนนะ <laughs> มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นไปก่อนนะก็ระบริหารจัดการให้มีความน่าเชื่อถือแล้วกันอย่าให้อย่าให้มันมีรอยด่างพร้อยแล้วมีคนมาถอนแล้วกัน เออมันก็เป็นความเปราะบางของระบบแล้วกันนะว่าข้างในข้างนอกมันจะดูแข็งแกร่งไงข้างในมันโคตรกลวงเลยนะถ้ามีใครกระเทาะนิดนึงแล้วมันร้าวแล้วมันก็พร้อมจะ แตกได้ทุกเมื่ออะไรแบบเนี้ยมันค่อนข้าง volatile นะเปราะบางมันเป็นแบบนี้แหละนะฮะก็ หลายคนก็บอกก็นี่ไงถึงได้มาเล่น Bitcoin นี่นะฮะก็ก็ตามนั้นนะฮะการมี Bitcoin มันก็ทำมาเพื่อแบบนี้แหละนะครับอ๋อมันก็เรื่องของความโปร่งใสเนาะเรื่องของการไม่มี supply ที่มันชัดเจนไม่มีใครทั้งนั้นนะที่จะมาพิมพ์อะไรเพิ่มได้ทั้งนั้นไม่ว่า ดินจะถล่มฟ้าจะร้องมันก็ต้องมี supply เท่านี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน ก็ดูกันต่อไปครับว่าระบบแบบนี้มันจะมา disrupt อะไรได้ไหมนะครับ